อ้าวมาแล้วเหรอวะ
ไอ้เหี้ยอาร์มเป็น อ้าวไม่ใช่
ก็เหี้ยอะ
KE คือใครฆาตกร
ก็มันก็ดูหน้ามันไง
เย็ดเค
หน้า
จำหน้าได้แค่ easy ของแท้เลยตะลือไม่ค่อยตึงเดี๋ยวกูได้ดาบ E โคบารูอะ
แอบดิ
อันนี้ชุดมิวทูนี่หว่า เฮ้ยน่ารักจังเลย ใครวะเนี่ย น่ารักจริงๆครับน่ารักจริงๆผมบอกตรง
อยู่ไหนกัน
อันนี้อะไรอ่ะเลข3อ่ะ อ๋อ E กด E ไปครับผมกิ้งก่าอ๋อขอนเมืองนะเชฟ เปิดประตู
มึงอยู่ไหนกันนะ
ห้องน้
เฉดสีแตก
หรือ
เฉดสีแตกคืออะไรวะโคมไฟสนิม เก็บอะไรได้เยอะแยะเลยวะเนี่ย
เก็บเอาเหมือนคล้ายๆมึงเป็นคนเก็บของขาย
อ๋อเฮ้ยมีประตูเข้าตู้ได้ด้วยวะ เข้าตู้ได้เลยวะเนี่ยโอเครู้เรื่อง แสดงว่ามันก็คล้ายๆ Home Sweet Home ไป ไอ้น้องคนนี้มันน่ารักจังวะ
ำหายตรงไหนวะ
เองคล้ายๆ Home Sweet Home เลยเนี่ย
แอบในตู้เลยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทะลุหมดเลยวะ
เหมือนเดซไซน์มากกว่า
คล้ายๆในตู้มันแอบ เพราะว่าเวลาผีทำลายตู้อาจจะต้องแบบทุบตู้ทิ้งอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นคล้าย Home Sweet Home อาจจะไม่ใช่เปิดตู้อะ
มันไม่ต้อง เปิดตู้เฉย
ใช่เลย
ๆเออแค่เปิดตู้
มันทะลุเข้าไปไม่ได้เลยผีอะ
ฮะ
มันทะลุตู้เข้าไปไม่ได้เลยเลย
ก็แค่มันเดินใกล้ๆมันเดินไปหน้าแบบเดินชนตู้มันก็ตู้มันก็เปิดให้แล้ว
อ๋อ
ก็เหมือนเราก็เดินอุ้ยกูโดนฆ่า
ไอ้ควาย
ทุบดิ
เฮ้ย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  อุ้ยชิบหายอุ้ยเฮียตกใจ
ไม่น่าเชื่อ
ส้นตีน
วาร์ปมาบนหัวกูได้ไงวะ
ช่วยฉันแน่ไอ้คอยซอโอ้ยขนาด
กูโดนฆ่าอีกแล้วแล้วชุบกูมาปุ๊บกูโดนฆ่าอีก
สวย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  ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วแล้วกูไปแล้วไง
ช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ยผีมันจะทำอะไรได้วะจอก
ครับครับ
กูตายโดนฆ่าสามครั้งเลย
เออกากไง
เฮ้ย
บอกของเก๋ง
แปด เฮ้ยมันตามกูเหรอ
มัน <laughs> ยาวชีวิตมึงอะ เข้าใจอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยเว้ย โอ้ยนั่นไอ้นั่นโดนฟันไป
ไม่ไปที่ถุงอันนี้ยังไงวะ
อะไรอ่ะ
ถุงไงเนี่ยที่กูเก็บมากูไม่ทำอะไรได้วะ
มันจบเกมมึงก็ถ้าเกิดมึงออกประตูได้จะเป็นเกิดไง
โอ้ยโคตรพ่อมึงอะ แล้วกูอยู่ตู้ครับกูอยู่ตู้
แล้วมันดูคนอื่นยังไงวะ
อุ้ย ไอ้สัส
ก็กดไปนั่งตรงแคมป์ไฟอ่ะไปนั่งตรงเก้าอี้
ดูแล้วแต่มันเลือกดูคนอื่นไม่ได้กูดูได้แต่ฆาตกรเนี่ย
ทำไมวะเพื่อน มันเอากูอะเพื่อนเอากูทำไงดีมันเอากูมึงจะตามมาทำไมหามน้อย
เดี๋ยวเลย
สวยมีคนฮิว
เว้ย
โอ้ยเจ็บจัดเลยตอนนี้เจ็บจัดเลย ไป ปึ๊บ
ใครไปมึงวะเนี่ย
ปึ๊บ เปิดเอ้าอะไรครับเนี่ยไอพี เรียบร้อย